พี่น้องคะ มื้อนี้มาพบพ้อกับยายสิทแปดหลอดคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้ยายสิทมีเรื่องราวดีๆ ที่สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่านั่นล่ะค่ะ เรื่องราวดีๆ ที่สิเว้าในมื้อนี้กะน้องยูกิไหทองคำคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องค่ะ เรียกได้ว่าบ่เว้าถึงบ่ได้ค่ะ สำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ค่ะพี่น้อง น้องยูกิไหทองคำเรียกได้ว่าเป็นเด็กที่สู้ สู้มาตั้งแต่อายุยังน้อย แล้วก็สู้มากๆ แล้วก็ลำบากมากๆ ค่ะ ถ้าย้อนไปเบิ่งอดีตตั้งแต่ที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่น้องสู้มาเท่าจนว่ามาฮอดซุมื้อนี้ค่ะ ไกลกันคือฟ้ากับดินเด้ค่ะพี่น้อง สู้จริงๆ ถ้าเป็นผู้อื่นนี่ถอยไปแล้วให้ว่าจั่งซั้นค่ะพี่น้อง ค่ะ เพราะว่าชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะพี่น้อง ไหนสิผ่านกับอุปสรรค ดราม่าหลากหลายค่ะ บางเทื่อถ้าเฮาเป็นผู้ที่เสพข่าวซื่อๆ เฮาบ่เป็นโตของน้องเอง ก็ยังแบบรู้สึกบั่นทอนสุขภาพจิตค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วที่นี่เด็กน้อยอายุแค่นี้นะคะพี่น้อง ต้องมาสู้ ต้องมาพ้ออีหยังมากมาย กับเส้นทางที่ถนนเส้นที่น้องเลือก แต่น้องก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคนั้นๆ มาได้ตลอดค่ะพี่น้อง ยอมรับอีหลีเด้อค่ะ ตรงนี้มันบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะ ดราม่านี่ แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ที่พบเจอมานี่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้องก็เป็นคนหนึ่งที่โชคดี ให้ถือว่าเป็นคนที่โชคดีที่มีพ่อแม่ยืนเคียงข้าง แล้วก็ให้กำลังใจน้อง แล้วก็พ่อแม่ FC ที่ฮักแพงน้อง เข้าใจ แล้วก็ให้กำลังใจน้องตลอดค่ะ ทำให้น้องมีแรงฮึดขึ้นมา แล้วก็สู้ต่อจนมีทุกมื้อนี้ค่ะ แล้วมื้อนี้ยายศรีสิเว้าถึงโพสต์โพสต์หนึ่งค่ะพี่น้อง ยายศรีได้ไปเห็นหลายยาวเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยอยากหยิบยกขึ้นมาอ่านมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ บ่แม่นเฉพาะเฮาแหมค่ะพี่น้องที่ยอมรับในความเก่งความสามารถของน้องค่ะ โพสต์นี้ก็คือกันค่ะ เพิ่นได้โพสต์บอกว่า สาวน้อยที่กำลังฮอตสุดๆ ขวัญใจมิตรหมอแคนแฟนหมอลำค่ะ ยูกิเพ็ญผกา หรือยูกิไหทองคำค่ะพี่น้อง ช่วงเป็นสาวที่มากความสามารถตั้งแต่เด็กจริงๆ เรียกได้ว่าฉายแววแต่เด็ก จนต้องมีโอกาส มาอยู่ค่ายของไอดอลที่ตัวเองชื่นชอบอย่างลำไยไหทองคำค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้องยูกินี่เพิ่นมีไอดอลในใจเพิ่นแต่ใดค่ะเพิ่นชอบพี่ลำไยไหทองคำตั้งแต่สมัยที่เพิ่นบ่คันมีชื่อเสียงตั้งแต่สมัยเพิ่น บ่คันดังบ่คันมีอีหยังพุ่นล่ะค่ะคือเพิ่นชอบพี่ลำไยไหทองคำแล้วมื้อนึงเพิ่นก็ได้เข้ามาอยู่ในค่ายไหทองคำค่ายเดียวกับไอดอลที่เพิ่นชื่นชอบค่ะพี่น้องแล้ว ลำไยไหทองคำแอบกระซิบว่า ยูกิมีเซอร์ไพรส์มาฝากทุกๆคนด้วยนะคะพี่น้อง ยูกิ ในวัยเพียง 16 ปีกับความสามารถที่ชัดเจนเรื่องหมอลำนะคะผ่านประสบการณ์มากมายตั้งแต่เด็ก มุ่งมั่นตั้งใจจนตอนนี้เธอประสบความสำเร็จในชีวิตอีกขั้นหนึ่ง สามารถเป็นเสาหลักของครอบครัว รวมไปถึง เป็นบอสตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะ ค่ะบอสยูค่ะแห่งยูกิแบรนด์ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะถือว่าความสามารถของน้องอีก ขั้นหนึ่งให้วางสั่นซะค่ะ นำทีม วงของเพิ่นค่ะวงยูกิแบรนด์นี่ค่ะออกไป สู่สายหูสายตาพ่อแม่พี่น้องได้พบได้เห็นแล้วค่ะสู่สายหูสายตาแล้วว่าน้องมีความสามารถส่ำใดสามารถเป็นผู้นำได้ตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าเป็น องครักษ์พิทักษ์คุณยู ค่ะ ทีมงานของเพิ่นนะคะพี่น้องประสบการณ์ชีวิตให้อะไรกับเด็กสาววัยเพียง16ปีคนนี้บ้างห้ามพลาดนะคะแล้วคุณจะตกหลุมรักยูกิเพ็ญผการับรองว่าเต็มไปด้วยความน่ารักสดใสม่วนซื่น ซึ่ง ให้ข้อคิดหลายๆอย่างแน่นอนค่ะสำหรับ รายการ 1 2 3ให้ข้อคิดหลายๆอย่างค่ะใน ชีวิตของน้องที่ผ่านมานะคะค่ะเขาไปรอติดตามได้นะคะในรายการ ในวันเสาร์ที่24มิถุนายนนี้ค่ะเวลา 22 นาฬิกาก็คือ 4 ทุ่มครึ่งค่ะทางช่อง 7 HD ค่ะค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นเรื่องเล่าวดีๆของน้องยูกิไหทองคำของเฮาค่ะคือบ่เว้าถึงบ่ได้ค่ะ ยอมรับอีหลีแล้วก็ ยิ่งไปพบปะ โตน้องแล้วก็ไปได้ไปสัมผัสได้ไปเข้าใกล้ชิดกับน้องแฮงสิหลงรักน้องไปหลายค่ะ ค่ะบ่แม่นว่าเป็น ครั้งหนึ่งครั้งเดียวค่ะไปยามใดก็คือเก่าแม่ค่ะ อัธยาศัยคือเก่าต้อนรับขับสู่เฮาดีคือเก่าเห็นพี่เห็นน้อง ยิ้มใส่ แบบ น่ารักมากๆอะค่ะบ่ว่าพ่อว่าแม่เพิ่นก็สร้างเด้ค่ะพี่น้อง ค่ะ นิ่งไปอยู่ย่ำไข่ใหญ่ไหทองคำกันนึกว่าเพิ่นสิเปลี่ยนไปบ่น้อยิงบ่น้อกะบ่ค่ะพี่น้องแฮงดีแฮง ว่างโตคือเพิ่นเริ่มเป็นสาวเนาะค่ะเริ่มใหญ่ขึ้นมาแฮงว่างโต โอ้บ่ต้องห่วงค่ะเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ นายห้างเพิ่นก็ได้ จัด คิวงาน ไว้รองรับให้น้องยูกินี่บ่ขาดสายเลยค่ะงานเต็มเปี่ยมทุกเดือนค่ะแล้วก็นี่ค่ะเห็นบอกว่าบ่โดนนี่ค่ะรอลุ้นค่ะรอเซอร์ไพรส์สิมีหยังเด็ดๆออกมาอีกคู่การทศนะอีกค่ะ ทศนะหรือทัศนะนี่ล่ะโอ้ยข้อยก็อ่านบ่ถือดอกตัวหนังสือ3ตัวข้อยก็อ่านบ่ถือดอกค่ะพี่น้องทัศนะนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะรอเบิ่งข้อติดตามรอให้กำลังใจรอลุ้นรอเชียร์เบิ่งค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ฮักแพงน้องยูกิไหทองคำนะคะกะ รับรองบ่ผิดหวังค่ะ เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจน้องต่อไปค่ะยายสิทธิ์แปดหลอดเองกะ ค่ะ ลุ้นเชียร์ตลอดค่ะนำติดตามน้องตลอดแล้วก็นำเรื่องราวของน้องแต่ละมือมาอัปเดตสู่พ่อแม่ FC ฟังทุกมือค่ะบ่น้อยก็หลายค่ะค่ะถึงแม้น เรื่องราวนั่นก็ เป็นเรื่องราวดีๆทั้งนั้นไหมค่ะพี่น้อง จักสิว่าจังไดข่อยมักของข่อยเนาะข่อยพอใจของข่อยเนาะ ข่อยติดตามของข่อยเนาะเพื่อสิว่าจังไดก็สร้างแล้วค่ะค่ะสุดท้ายนี่นะคะยายสิทธิ์แปดหลอดก็มีเรื่องราวดีๆของน้องยูกิ มาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้ก่อนนะคะแล้ว มีหยังดีๆสิมาบอกมาคุยใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ